ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ กับผมชัยชนะเดชเดโชครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาธิปัตย์จากนครศรีธรรมราชครับ ผมขอเสนออย่างนี้ท่านประธานครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับมีการประชุมกรรมาธิการกันหลายห้องนะครับให้ประธานได้พักประชุมสัก10 นาทีก่อนได้ไหมครับ
นี่กันแล้วกันเพราะว่า เราก็รอและกดบัตรไปแล้วก็ให้ตามแล้วนะครับคิดว่ามันก็ต้องเป็นความจริงต้องเป็นความจริงครับถ้าเรา
ครับ
ก็
กำลังเดินมาครับในส่วนของใบบัตรครบแล้วครับ
ขอบคุณมากครับเพราะว่าถ้าหากว่า มีการแสดงผลแล้ว องค์ประชุม ไม่ถึงกึ่งหนึ่ง วันนี้ก็ต้องเลิกการประชุม
ท่านประธานครับผมคิดว่า
ครับ
หลายท่านก็ประชุมกรรมาธิการนี้ผมเข้าใจดีครับแต่ว่าถ้าเกิดถึงขั้นต้องพักการประชุมเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามครับว่าจะเสนอเลื่อนวาระขึ้นมาทำไมครับถ้าไม่มีความพร้อมท่านประธานครับประชาชนเนี่ยเขาจับจ้องกันอยู่เลยครับว่าสภาจะล่มอีกหรือเปล่ากดออดรัวๆเลยครับให้ทุกช่องเขาได้ยินเสียงออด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 ไอคนที่วิ่งอยู่สายเอเชียน่าจะได้พยายามเหาะมาให้ได้ครับ
ครับไม่เป็นไรครับคุณวิโรจน์ครับ ครับครับ ครับไม่เป็นไร
ผมไม่เข้าใจว่ายังมาไม่ถึงจะเลื่อนวาระทำไม
ครับครับ
ถอนดีกว่าครับอย่างนั้นกระทู้จะได้ขึ้นมาตั้งจะได้มาถามกันรัฐมนตรีก็รออยู่ แล้ววันนี้กระทู้ก็เป็นเรื่องของเรื่องลำไยด้วยเรื่องชาวสวนลำไยเรื่องความเดือดร้อนของเกษตรกรด้วยทำไมเกษตรกรชาวสวนลำไยต้องมารอสภาพแบบนี้ผมไม่เข้าใจ ผมว่าผมขอความกรุณาจากฝ่ายรัฐบาลนะฮะถ้าไม่พร้อมอย่าทำแบบนี้ท่านถอนเถอะครับแล้วหลังกระทู้มากันครบท่านก็ค่อยมาเลือกรองประธาน จริงๆเนี่ยผมอยากจะเสนอท่านชลน่านด้วยนะเพราะเสียงในหูของผมเนี่ยยังก้องด้วยเสียงท่านพิเชษนะว่าอยากเป็นก็ขึ้นมา